นางเขียด ข้าก็นึกว่าเองหายไปไหนทำไมไม่มารับใช้ข้า
นางแก้วมันไปตลาดบ่าวเลยมารับใช้คุณพกามาศเจ้าค่ะ
ข้าไม่ถือสาหรอก คุณพกามาศอยากได้บ่าวเพิ่มอีกสักคนไหมฉันจะจัดการให้
ไม่จำเป็นหรอก ในเมื่อเรือนนี้เป็นเรือนของเจ้าคุณพ่อ แล้วฉันเป็นลูกสาวคนเดียวของเจ้าของเรือน บ่าวทุกคนฉันมีสิทธิ์สั่ง ไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นมาเสนอหน้า
แล้วนี่คุณพกามาศจะไปไหนหรือแต่งตัวเสียงามเชียว
ไปเยี่ยมท่านขุนนเรนเจ้าค่ะ
ท่านขุน ป่วยเป็นไข้ประการใดหรือ
เปล่าเจ้าค่ะ คุณพกามาศเพียงแค่อยากไปเยี่ยมเยียนท่านขุนนเรนไปพูดคุย <laughs> ความจริงอยากไปตั้งนานแล้วนะเจ้าค่ะแต่ติดที่ว่าท่านขุนไม่เคยแวะมาเลย จะไปหาก่อนก็เสียเชิงหญิงเจ้าค่ะแต่ตอนนี้ไปได้แล้วนะเจ้าค่ะ
นางเขียด
เจ้าค่ะ
งั้นฉันไม่กวนคุณพกามาศแล้วถึงเราจะเป็นผู้หญิง วิ่งไปหาผู้ชายก่อนมันเป็นเรื่องที่ไม่งามแต่ฉันก็เข้าใจ ถ้ามัวแต่นั่งรออยู่เรือนแล้วเขาไม่มาหา ก็เสียดายเวลาแย่
ขอบคุณคุณท้าวที่อุตส่าห์เป็นห่วงเป็นใยทั้งที่ฉันไม่ได้ขอ แต่ฉันว่าคุณท้าวเอาเวลาที่มายุ่งเรื่องของฉันไปดูแลตัวเองจะดีกว่านะ ฉันไปชุมพรมาแค่ไม่กี่วัน กลับมาหน้าตาคุณท้าวดูแก่ลงไปโข ผิวพรรณดูเหี่ยวเหี่ยวหย่อนยานไปหมด ฉันได้ยินเจ้าคุณพ่อบอกลูกน้องว่าจะไปเที่ยวสำนักนางโลม สงสัยจะเบื่อของเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นที่บ้าน เลยต้องออกไปหาความสำราญนอกบ้านนะเจ้าคะ
คุณพกามาศเจ้าคะไม่ไปเรือนท่านขุนแล้วหรือเจ้าคะ
ไม่ไปละ วันนี้เลิกไม่ดี สวยตั้งแต่ยังไม่ก้าวเท้าออกจากเรือน
คุณเท้า อย่าเก็บเอาคำของคุณพกามาศมาใส่ใจเลยนะเจ้าคะ
นางเขียด เอ็งว่าข้ายังไม่เหี่ยวไม่แก่ใช่หรือไม่
แก่เจ้าค่ะ ช่วงนี้ดูเหี่ยวลงไปเยอะนะเจ้าค่ะแต่มันก็เป็นไปตามวัยสังขารนะเจ้าค่ะจะให้ตึงเหมือนสาวๆมันก็เป็นไปไม่ได้เจ้าค่ะ
ข้ายิ่งกุ้มใจอยู่ด้วยกลัวคุณพี่ไม่มีอนุเป็นตัวเป็นตนขึ้นมา
ถ้าห้ามไม่ได้ คุณท้าวฉิมก็ไม่ลูกกับท่านเจ้าพญาสักคนสิเจ้าคะ พี่คานท่านเจ้าพญาจะรักจะหลงเชิดชู พวกอีนางเล็กๆสั่นคลอนไม่ได้หรอกเจ้าค่ะ
เอ็งคิดว่าข้าไม่อยากมีงั้นหรือ ถ้าข้ามีได้อะ ข้ามีไปนานละ
เธอคือความรักแท้แม้ไม่อาจอยู่ร่วมกัน เหนือพื้นดินใต้บาดาลมันคงไกลกันเกินไป แต่ยัง